เจ๊ดีๆจะเอา Jennifer ไปทิ้งนะ
ที่
ทำไมอ่ะ
จะจะดีดีดี
Jennifer ร้องไห้ตลอดเลยดีเอาอยากเอาไปทิ้งแล้ว
ต้นที่
เจ๊รัก Jennifer หรือเปล่า
รัก
ก็ Jennifer ร้องไห้ตลอดอะผมน้อง เจนนิเฟอร์ไม่เชื่อฟังดีๆเลย
ก็ เอจะฝึกชุบฟันจะเจอยู่
หรอ
อือฮึ
ดีๆ Jennifer น่ารักก็ไม่น่ารักเจ๊จะดูแลไหวเหรอ
ดูแลไว้
Jennifer กินนมเยอะนะ
ดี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 
อืม ไม่ตีดีๆนะ Jennifer งงแงตลอดร้องไห้ตลอดไม่เห็นหรอ
ดี
อูอูอูก็ดีๆจะเอาไปทิ้งโอเค
ดี
ฮะ
อืม
ทำไมอะ
ดีดีดีคนเดียว
ดูสิ Jennifer ร้องไห้ร้องไห้ดีดูแลไม่ไหวละ
จะดูแลไว้ดีดี
เจ๊จะให้กินข้าวยังไงเจ๊ไม่มีนมเลย เจ๊จะให้นมนต้าไปได้ไง
ก็จะให้ดื่มนม
เจ๊ไม่มี money เลย เจ๊มี money หรือเปล่า ถ้าเจ๊มี money เจ๊จะไปซื้อให้ได้ฮะมี
ไม่
money ไหม
ไม่
มีที่ไหน money เจ๊เจ๊ดีไม่เห็น money สักบาท
จะดีเอาไป
เอาไปกี่บาท money เจ๊เจ๊มีกี่บาท
อันนี้ดีดีเอาไป
ไม่ใช่ money ของเจ๊เจ๊มีกี่บาทล่ะ
ดีดีเอาไปดีดีแต่ว่าที่อะไรรู้ล่ะ
<laughs> ดีเดียวไปทำบุญไง
ก็ดีก็จะให้ดีดีตอนดีดีเอาไว้เก็บไว้
อืม ดีดีไม่เอาเก็บไว้ตังค์เจ๊เจ๊มีแค่ two dollar เองอะ
ไม่ไม่ไม่
แค่ two dollar เองจะเลี้ยง Jennifer ได้ไง Jennifer กินเยอะด้วย
ก็ดีดีมาเอา
ไปเอาที่ไหนอะ
จะอะไรรู้ล่ะตั้งดีดีมาเอา
no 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 ไปทิ้งเจไปทิ้ง Jennifer นี่ง่ายกว่าผมเนาะ
จะไม่ดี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 
ทิ้งนี่เราไม่เสียเงิน ถ้าเราทิ้ง Jennifer เราไม่เสียเงินโอเค
มาต้องเทศดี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 คนเดียว
<laughs> เจนนิเฟอร์ดูดูหน้า Jennifer ดิไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ดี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 
เจรัก Jennifer เหรอ อืม
เจ้าหัวปอดเจ้าหัวมาลายดีดี
เหรอ รักเจเจเหรอ Jennifer รักเจเจเหรอผมเนาะ รักเจเจหรือเปล่า
เจ้าหัวปอดไว้
Jennifer บอกว่าอะไรพวกหนู
เจ้าหัวปอดว่า
รักเหรออ๋อโอเคโอเคงั้นดีๆไม่ทิ้ง Jennifer โอเคเจเจเอาไปเลี้ยงนะ นะดีๆไม่ทิ้ง Jennifer นะ เจเจ